ครูดูแลเกี่ยวกับ บริหารทั่วไปนะคะ เกี่ยวกับบริการทุกอย่างในโรงเรียน ช่วงนี้นักเรียนไม่ได้รับการอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับการใช้โรงอาหาร ซึ่งเราเปลี่ยนระบบใหม่เป็นระบบ ศูนย์อาหารไร้เงินสด หลายคนจะมีปัญหาว่าไม่สะดวกไม่อะไร คือมันเป็นจุดเริ่มต้นลูกอาทิตย์แรกเนี่ย เราอาจจะยังไม่สะดวกหรอก เดี๋ยวเราชินแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ง่ายนะ ฉะนั้นวันนี้ครูจะมาดูนักเรียนทั้งม.1 และม.2 ค่ะ ว่าใครยังมีปัญหา เดี๋ยวถ้าใครมีปัญหาสุดท้ายหลังจากที่ครูคุยด้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้แยกมา เรามีคุณครูกลุ่มงานโภชนาการ เรามีแอดมินที่จะช่วยเหลือนักเรียนอ่ะประเด็นแรก ใครที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือก่อนเลยม.1 ยกมือขึ้น โอเคหนึ่งคนเหรอคะลูก แล้วก็มีโทรศัพท์แต่เป็น iPhone ที่มันเข้ารหัสไม่ได้อะเข้ารหัสโหลดไม่ได้ก็ยกมือค่ะ เราสามารถพิมพ์ QR code ออกมาให้นักเรียนได้ QR code เคลือบบัตรเหมือนเป็นบัตร อยากเติมเงินก็เอาบัตรนี้มาสแกน อยากจ่ายเงินก็เอาบัตรนี้มาสแกน อันนี้ปัญหาสำหรับเด็กๆที่ไม่มีโทรศัพท์นะคะ ถามคำถามต่อไป เด็กที่มีโทรศัพท์แล้ว ใครยังดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน White Pay Thailand ไม่ได้ ยกมือขึ้น ไม่มี ใครดาวน์โหลดแล้ว ใช้งานไม่เป็น ยกมือขึ้น ยกมือค่ะนักเรียนจะเป็น ลุกมาแล้วมีรางวัลจริงๆ เชิญเลยค่ะลูกม.2 ม.2 เดี๋ยวครูไปนะคะลูกฟังแล้วเตรียมตัวไว้เลย นักเรียนเปิดแอปมาเลยค่ะ
เงินสดค่ะ
เติมเงินสด โอเค เปิดขึ้นมาก่อน เติมเงินสดทำยังไงอ่ะหันหน้าหาเพื่อนอย่างนี้หันหน้าหาน้องอย่างนี้นักเรียนขามันมีไอคอนพอเปิดเข้ามาเนี่ยมันไม่ต้อง login แล้วนะคะมันมีไอคอนอยู่สองฝั่ง ฝั่งซ้ายมือครูซึ่งเป็นขวามือนักเรียนน่ะคือเติมเงินลูก คลิกเติมเงินออนไลน์คืออยากจะให้พ่อแม่ผู้ปกครองที่บ้าน มันจะขึ้น QR code มาค่ะลูก เราสามารถแคป QR code เนี้ยส่งให้พ่อ ให้แม่ หรือถ้านักเรียนมีแอปธนาคาร นักเรียนดาวน์โหลด QR code เนี่ย ไปสแกนที่แอปธนาคารของนักเรียนได้
จังค่ะ กัจจัง
รักจัง กัจจัง กัจจังก็แคป QR code ส่งให้ผู้มีอุปการะคุณที่สวยที่สุดตอนนี้ ก็สแกนค่ะลูก สแกนก็เหมือนธนาคารธรรมดาเลยที่พ่อแม่หนูมีอะสแกนแล้วมันจะขึ้นว่า นักเรียนกดแบบนี้ค่ะ กดตัวใช่ นี่เพื่อนชี้ละ เอาใหม่เอาใหม่ QR code ตัวในค่ะลูก เติมเงินสด QR code ตัวในเนี่ยค่ะ ตัวถัดกันมาเนี่ย คนที่เข้าครั้งแรกกด QR code มันจะไม่ขึ้นลูก นักเรียนกดตัวล่างที่ว่า reset อะลูกสองครั้ง เดี๋ยวมันก็จะขึ้น QR code ตลอดละ